ไปเรื่อยๆเยี่ยมญาติโยมคนยากคนลำบาก แล้วอยู่กี่คนกัน
มันอยู่คนเยอะ
อยู่คนเดียวได้ทำอะไรตอนนี้
เนี่ย
เนี่ยคือ
ทำก็ ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกไอ้
ปลูกผักปลูกหญ้า
พอได้ขายพอได้กิน
เหรอ อยู่คนเดียว แล้วอายุเท่าไหร่เนี่ย
70
70
เพราะว่า เบี้ยสูงอายุ เพิ่มมาอีกร้อยเอง
อ๋อได้เบี้ยคนสูงอายุเพิ่มมา100เป็น800แล้วเหรอ
700 700
แล้วที่แรกเท่าไหร่
6
ไอโยมเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
นี่ค่า70
อ๋อ
เพิ่ม
อายุถึงแล้วก็เลย เงินสูงอายุขึ้น
เงินเข้า70 80 90
แล้วโยมเก็บขายอะไรเนี่ย
ขายพริกมึงขายอะไรก็แก
อ๋อ
ทำกินยากกินเนี่ยก็ต้องอดทนเนี่ย
อดทน
อยู่
แล้วลูกหลานไปไหนลูก
ก็อยู่เนี่ย
แต่ว่าต่างคนต่าง
ต่างคนก็ต่างทำ
อยู่นี่อยู่กระต๊อบนี้เหรอ แล้วภรรยาไปไหน
ตายอ่ะ
ตายแล้วเนาะแล้วเคยมาหาไหมตายแล้ว <laughs>
คนตายไม่มีโอกาสได้มา
เลย
ตายก็ตายไป
เขาเห็นทุกข์แล้วล่ะเขาไม่อยากมาแล้ว
ก็นั่น คนจะตายคือคนหมดกรรม
แล้ววันหนึ่งทานอาหารกี่เวลา
สาม
สามและอาบน้ำ
ก็น้ำในเว้ยนี่มี
อาบทุกวันไหมหรือไม่อาบ
อาบทุกวันนะ
ทำไมตัวยังมอมอยู่เลยอ่ะ
เริ่มมาทำงานมาก็คือเรื่องออกอยู่เนี่ย ถักหญ้า
คิดว่ายังมีแรงอีกนานแค่ไหนเนี่ย คิดจะมีแรงสักกี่ปี
ก็ไม่รู้แต่เนี่ยบอกไม่ได้
นี่70แล้วใช่ไหม โอ้ทำก็แก๊กแก๊ก
อยู่ให้ลูกหลานไปหลัก ไว้ให้มันหน่อยเด้อ แล้ว อีก10 ปีถึงเปล่า
และที่ตรงนี้ยังมีโฉนดยัง
ยัง
นะ
กูโครงการมันเข้ามาเนี่ย
ได้อยู่นานยังที่นี่
โอ้หลาย อยู่ตั้งแต่ มัน
อันนี้นี่
27 28อายุนะ
แล้วนี่อันนี้บ้านอะไร
บ้านภูดวง หมู่ 9
แล้วมีไฟไหมที่บ้าน ไม่มี
มีก็ใช้ไม่ได้เสีย
แล้ววิทยุฟังไง
วิทยาทาน
ใช้ทาน
อะไรฟังข่าวทุกวัน
ฟังข่าวทุกวันแล้วฟังพระเทศบ้างไหม พระเทศฟังไหม
หวัง
พระเทศอะไรบ้าง
เกิดทุกอย่างทุกอย่างที่ท่านเทศนะ
เนี่ยไม่อย่างอะไรบ้างที่พอจับได้
ก็คือว่า คนรักอะไรบ้างความอดทนอดกลั้นอดออม มีมานะ <laughs> ขยัน อย่างนี้อยู่ได้คนเรา
และสอนให้ละให้วางอะไรบ้างไหม
ทุกอย่าง เหล้าบุหรี่ยาเสพติดไปเลย ให้ละวางให้หมด ให้ ได้สาย กลาง
มันไม่คันเหรอ ถึงเลยถามว่าอาบน้ำทุกวันไหมนี่อาบนะ
อาบด้วยทำงานเพิ่งเข้าเนี่ย
เอาเดี๋ยวเอาข้าวมาให้กิน เอา ข้าวสารสัก8 ลูกไว้กินไป กับข้าวสักชุดหนึ่ง
ลุง บนเขื่อนมันมีน้ำได้ไงตรงนี้
มี
น้ำมาจากไหน
น้ำไหลมาจากตามห้วย ตามน้ำซับอะไรนะ
ไหนขอดูบ้านหน่อยนะโอ้โหบ้าน อยู่กันไหนเปิดดูหน่อยอยู่กันยังไงเนาะ
อะไร อะไรก็เกิดครับพอทำไหว
โอ้โห บ้านขนาดนี้เอง
อ่ะ
โอ้โห แล้วฝนตกรั่วไหม
มันตกมากๆก็มีมันก็
โอ้โหทำไมสะอาดสะอ้านขนาดนี้โอ้โหรักสะอาดจังเลย โอ้โหสะอาดเหลือเกิน ไม่กวาดเลยนะเนี่ย
กวาด
นะ
ทิ้งตามข้างบ้าน
โอ้ยบ้านสะอาดสะอ้านเหลือเกิน
ว่า อะไร
อ่ะพอละตี อ่ะพอ นี่ข้าว นี่ถุงละ15 โลนะ เอาไข่ไว้กินนะโอ้เยอะกับข้าวตั้งเก้าอี้ก็ได้ หัด
น้องทางก็เข้าเลยว่าตัว
เวลาถากไปหัดพุทโธไปด้วย พุทโธพุท
พูดในใจ
โธ อยู่ในใจพุทโธ หัดพุทโธกางเกงมีไหมมาเปลี่ยนหน่อย ดำหมดแล้วดำไม่ใช่ดำมาดำมาดำเยอะด้วย มันเลยขึ้นมันเลยเนี่ย จากผ้าธรรมาเป็นผ้ามันเลยเนี่ย
ออกตาทีก็แต่งตัวที
โอ้โห ผมไม่สระเลยนะเนี่ยดูแล้ว
ตายเลยในยาจากผมไม่มี
โอ้ มีสระผมด้วย ดูกางเกงใส่จนมันเลย <laughs> ฮะโอ้ยาสระผมเอานี้ขวดนี้ใช้นานเท่าไหร่ขวดหนึ่ง
นะก็ประมาณเดือน
ฮะ
เดือน
โอ้ ตัวมาว่าครึ่งปีอะดูท่าทาง
<laughs>
เอา เอาลงเอาวางไว้ เอาเดี๋ยวเอามันเยอะไปเอาแค่กระบอกเดียวพอเดี๋ยวกินไม่หมด เอากินเลยกินเลยอร่อยอร่อย นี่กุนเชียงโอตินเอาไว้ชงเอาวาง
นี่มาจากมูลนิธิ
ไม่ได้มีมูลนิธิมาจาก ธรรมสัญจร เมตตาธรรมค้ำจุนโลก
แต่ เข้าไปถึงวัด
เอามา นี่คือยานวดนะยานวด ออส กอด ข้าวหมูแดงเมื่อกี้อ่ะเอามาทอหนึ่ง เมื่อกี้ยายก็ลืมจะคุณมาอะไรให้เอาข้าวหมูแดง ดูครับ
ไม่
ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง ของกินเยอะเลย นี่มี ยาหอมยาลมนะ
เนี่ยกิน คนเดียวแต่เป็นปี ข้าว
เป็นปีเลย
เดี๋ยวผมมุ้ง
ก็เอาไปที่กระสอบก่อนอันนี้ถุงพลาสติกมุ้งมีแล้ว
เป็นไง
เมื่อกี้ยังจะไม่ลงให้ยายใช่ไหม เตือนแล้วบอกให้เตือนด้วยนี่ของดีเลยอะไรรู้ไหมอะไรรู้ไหม
ไม่
ข้าวหมูแดง อะไรอีก เอาเสื้อกันหนาวมีแล้วนี่ เอาเสื้อนี่มา ครบแล้วเนาะ เอายังอีก แล้วเงินทอง มี
ผม
ใช้อยู่ไหม
ใช้
พอมีใช้
พอมีใช้
เดือนใช้ประมาณเท่าไหร่
เดือนก็ ตกประมาณ 3,000 กว่า
เดือนหนึ่งนะ
ใช้ที่กับข้าวอะไรกินเนี่ย
3,000 กว่า และของเก็บแล้วเดือนหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
มันพริกมันเดือนก็จะ800ผลความเป็นแบบนี้ แต่ยังดีมันยังมีขอเก็บ
อ๋อทั้งหมดนี้ได้แค่700-800เองเหรอ เขามาซื้อเองหรือต้องไปขาย
ไปขายร้านค้าเนี่ย
อ๋อ
ร้านค้าก็รับไปอยู่
แต่มีมะละกอนี่
เมียก็ช่วยก็ดูแล้ว พยายามปั้มได้กินปีไหนไม่รู้ น่าปลูกไป ตก2 ปีเลยยังไม่ได้ดี
ในบอกมะละกอ6 เดือนได้ลูกยัง
มันก็8 เดือนนะ
อ๋อ
8จะปลูก
อันนี้
ต้องปลูก
นี่2 ปีแล้วเหรอ ยังไม่ได้ลูกเหรอ
อย่าง ได้มาปลูกมันโตแบบนี้ต้องต่อทิ้ง
อยากได้ลูกไหม มีเคล็ดลับ
อะไรก็
เอาไหมเอาไหมมีเคล็ดลับ กลางคืนไปนอนกอดแล้วไปหอมเขาบอก มะละกอจ๋าสุดที่รัก <laughs> หัวเราะ <laughs> เวลาพูดเพราะๆเดี๋ยวมันออกลูกนะบอกมะละกอจ๋าสุดที่รักหอมทีนะจ๊ะ
มัน
ลูกดกๆนะจ๊ะ
มัน
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมานอนกอดใหม่นะจ๊ะรับรองได้ขึ้นจากหัวลงล่างเลย <laughs> เออ เขาบอกพูดดีๆ
ก็
ต้นไม้จะอารมณ์ดี
ตรงนั้นก็แล้ว ความดีพยายามสร้างมัน
เอาวิทยุมาเครื่องหนึ่ง ให้โยมได้ฟัง จะได้ฟังธรรมะมีเสียงสวดมนต์ด้วยจะได้สวดมนต์เป็นอ่านซื้อออกไหม
ออก
ออกเอาบทสวดมนต์มาด้วยนะ
ก็ บวชภาษาไง
ท่องอะไรได้บ้างตอนนั้น
แต่ผมก็ได้ทุกบทนะ
เอาตอนนี้ตอนนี้
นี่จะดูพอได้
อ๋อถ้าดูใช่ไหม แล้วถ้าไม่ดูท่องอะไรได้บ้าง
ก็ ท่องได้ก็คือว่า นะโม สามจบอะ
โอ้โห สุดยอดเลย นะโมสามจบเนี่ยนะ
เอาอะไรก็คล่องกันนะ
คล่องๆเลย และอิติปิโสได้ไหม
ก็ได้เป็นบางครั้งบางตอนนะ
อ๋อเดี๋ยวเอาให้อ่านให้อ่านให้อ่าน อันไหนดูอ่านเอาแล้ว นี่เขาอ่านว่าอะไรข้างหลัง
พุทโธพุทโธ
พุทโธแล้วนี่ อ่านตัวสีน้ำเงินสีแดงคือความหมายให้รู้ว่า นี่คือบูชาพระพุทธเจ้านี่คือพระรัตนตรัยนี่คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่คือบท นะอิติปิโสอันนี้ไหนลองท่องอ่านดูดิ ให้คล่องๆเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณัง
ต้องสามจบนะ
ครับ
ที่
จบเด้อ
ต่อเลย
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
มั่วเลย ทุติยัมปีแล้วมาตายัมปี ทุก็ทุไปเลยแล้วก็ตาพอตาแล้วก็มาทุใหม่นี่มัน
ตายตายตาย
อ๋อตาลายอ๋อตาลายข้างล่างข้างล่าง
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจะรณะสัมปันโนตุกโตโลกวิทูอนุตตโรปุริตถาธรรม สารถิตถาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติ สว่างขาโตภควตาธัมโม สันติโกอากาลิโก เอหิปัสโกโอปนยิโกปัตตจัง เวทิสัพปัญโย
เวทิตาโพ
ภพโพ วิญญา
วินโย
วิญญูอีติ
ฮีติตัวหอเป็นตัวหอนะเวลาอ่านบาลีนะ ต่อไปสุปฏิปันโน
สุ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อายะยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐ
อัฏฐะ
ปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุนโย อาหุนโย ทักขิตโย
อาหุนายโยตัวนี้ต้องปาหุนายโย
อัญชลี กะละ กะละนิโย อนุ ต
อนุ
รัง
ตรัง
บุญยักเขตังโลกันตาติ
โลกัสสาติ พยายามท่องเดี๋ยวก็คล่องเองนะเดี๋ยวมีบทสวดมนต์ให้วิทยุอยู่ไหนนะ นี่นะไฟฟ้าไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวเอาถ่าน
ใช้ถ่านได้
ใช้ถ่านได้ถ่านใส่ได้ยังใส่แล้วนะ พอเปิดปุ๊บ วิทยุมันมีสวิตช์อันนี้ปิดเปิดและอันนี้ หมุนหาสถานีวิทยุนะ AM FM แต่ว่าปิดเปิดก็เปิด แท็ก จะมี เสียง
Play by TF Card.
เดี๋ยวมีเสียงสวดมนต์ทำวัดเช้า1 ชั่วโมงทำวัดเย็น1 ชั่วโมงแล้วก็มีเสียงสวดมนต์นะ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นและสวดมนต์ เอาไหมให้วิทยุเอาไหม
เอา
เอาสิเอาสิ ไหม
พอเครื่องพวกเขาเสีย
อะไร
นี่ ฝากไปฉัน บนลมประทานเลยเเนี่ย
อ๋อ ใช้จนตายเลยใช่ไหม
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นี่อะไรนี่บทอะไร รู้ไหมนี่ บทอะไร ทำวัด บวชแล้วต้องรู้ก็
โต
ทำวัด
นะภะคะวะตาธัมโม
เดี๋ยวจะมีการแปลให้ฟังจะได้รู้ความหมายเลย
ปันโน ยาสะภะคะวะโต
ชอบไหม
สาวก
จริงไหม
จริง
สัง
จริง
ธัมมยังภะคะ
อ้าวมอบให้เลย
สังสธัมมังสสังฆัง
ต้อง ไปด้วยกันเลยนะ
<laughs>
เวลาไปทำงานก็
ไปทำงานก็
หิ้วไปเลย
อยู่
หมดฐานก็ซื้อใหม่นะ
ค่ะ เป็นนะครับ
สบาย ตรงนี้เป็นซิมการ์ดนะตรงนี้อย่าไปทิ้งนะ ถ้าตรงนี้หลุดปั๊บก็เสียงนี้จะไม่มีแล้วนะ อันนี้คือบท เก็บไว้ให้ดีนะไม่ต้องมายุ่งกับมัน
นี่
ไอ้นี่คือซิมการ์ดที่มีเสียงก็เพราะตัวนี้ใส่เข้าไป ถ้าไม่งั้นต้องเปิดวิทยุ ตัวนี้ห้ามออกนะ ฝนตกก็อย่าไปโดนน้ำนะถ้าฝนตกเอาเข้าบ้านก่อน อ้าวไปแล้ว หัดพุทโธไปด้วย ไหนพุทโธดูสิ
พุทโธ พุทโธธัมโมสังโฆ
พุทโธ แต่เวลาทำงานพุทโธอย่างเดียวพอนะพุทโธ เคยนั่งสมาธิไหม
นั่งบางครั้งก็นั่ง
บางครั้งครั้งหนึ่งนานแค่ไหน
ประมาณก็10 นาที
ดีทำไปนะ15-20 นาทีทำและให้พ่อแม่เราบ้างบุญนะหัดพุทโธพุทโธพุทโธไป
ก็ นั่น ยังไงก็นึกถึงพ่อแม่ยังเยอะ
ถ้ารอตักบาตรอย่างเดียวมัน ไม่ได้ทุกวันไง
ก็
อย่างนี้ได้ทุกวัน นี่แปลแล้ว ความหมายมีแล้ว พุทธังเนี่ย ทังภะคะวันตังอภิวาเทมิ โอ้ยอย่ามาเยอะกินไม่หมด เอาแค่2 อันพอเดี๋ยว ฮะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสองห่อหมกหนึ่ง
ไอ้หวานกิน
เอามาวาง มีห่อหมก
ไหนจะกินได้ก็กินก่อนกินได้ไว้โอ้
นี่ใส่ไปแล้วเนี่ย
ใช่
ให้สำรองไว้สำรอง อย่าไปแกะพลาสติกนะเดี๋ยวมันชื้น จะเยอะไปไหมจะกลัวจะคุณกลัวกินไม่หมดไม่ใช่อะไร
หมดหมด
หมดเหรอเอาหมดหมดเอาหมดหมด
หมด <laughs> ไหนมา
ไหนๆก็มาแล้วจะเอาเงินไว้ใช้ไหมตอนนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่เอากางเกงอยู่ไหนเนี่ย
เก่งไม่มี
มีไงไหม
ฮะ
มีเก่ง
ไม่ของเรามีไหมขาสั้นไม่มี
ไม่มีครับ
ฮะ
เก่งไม่มี
ไม่มีเพราะไม่หามา ขายาวมีไหม
เก่งไม่ได้ขึ้นมาเลย ไม่ได้ขึ้นมาเลย
อ๋อไม่เอาขึ้นมา สาธุ
เดี๋ยว ในมวน
ฮะฮะ
ลืม
โอ้โอ้โอ้ เอา สาธุ นี่บอกสระผมทุกวันดูแล้วไม่เชื่อเลยเนี่ย ไม่เชื่อตาเลยว่าสระทุกวัน เอาเงินให้สัก 4,000 ไว้ใช้ เอา เดี๋ยวข้าวเหนียวหลามรีบกินนะนี่ข้าวหมูแดงนะ เอาไป 4,000
ครับ
เก็บไว้ใช้
ครับ กลับพระพุทธคุณ
เอามาอีก มีโยมร่วมมาอีก นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะครับ
เป็น 5,000 นะโยมรวมกันอีก 1,000 นะ
ที่ท่านคุณให้เพิ่มอีก 1,000นะครับ
ไปแล้ว เก็บดีๆนะนี่นะ อย่าลืมท่องนะจะได้บุญ อันนี้ไปทิ้งหน่อยขวางทางเดี๋ยวเตะ โยมต้องหัดกวาดห้องบ้างนะสกปรกมากเดี๋ยว เกิดงูเงี้ยวเข้าไปมันไปนอนขดอยู่เดี๋ยว โดยพระองค์เอง ตอนนี้เราอยู่บนเขา ปราณ ขึ้นมาทางเขื่อนปราณ ได้แวะโปรดโยม ชีวิตชาวบ้านก็ไม่มีอะไรนะซื่อๆ ใสๆ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรนะโยมเนาะ ไม่มีผลประโยชน์ เข้ามาพัวพัน มองตาก็ไม่มีอะไรกันนะ มีแต่ขี้ตานั่นเองโยมเนาะ <laughs> พูดให้เห็นภาพเลยนะเนี่ย <laughs> มีแต่ขี้ตา ไปเดินทางต่อ เดินทางต่อ อะระหะโต สุขโต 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 อนุตตรัง มีใครเอ่ย ชะลอนิดหนึ่ง มีใครอยู่ไหม อยู่ไหม
จะเป็นเริ่มใหม่ไหม จะได้เป็นไลฟ์สด